สวัสดีครับ ชาวมนุษย์โลกทั้งหลายใจเย็น องค์ลงอ่ะสั่ง องค์ลง สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิกนะครับ จะพูดเพราะๆบ้างนะครับ เพราะอะไรถึงพูดครับพูดเหมือนเดิมดีกว่า อ่ะสวัสดีชาวโลก สวัสดีชาวมนุษย์ต่างดาว เป็นยังไงครับชีวิต มีขึ้นก็มีลงมีมามีไป มีดำก็มีขาว มีอยู่แค่นั้น หวังว่าคงมีความสุขกันดีอยู่ตาม สถานะและอัตภาพ ใครที่ชีวิตไม่ดีก็คิดให้มันดีแล้วมันจะดีตาม เป็นกฎธรรมชาติครับ ทำแบบไหนก็จะได้แบบนั้นนะครับ คนที่พบความสุข เป็นคนที่น่าอิจฉา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณอิจฉาคนที่มีความสุข คุณก็จะเป็นคนที่ไม่มีความสุขเลย โอ้ย ความสุขเกิดขึ้นได้ในบางวันเกิดขึ้นได้ในบางเวลาเกิดขึ้นได้ในบางคน สภาวะจิตเป็นหลักครับ วันนี้เปิดไพ่ของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่4มีนาคมนะครับถึง10นะครับ มีนาคม2567เป็นจังไดกันดีครับเบิ้งเหนือ ที่ใช้ไพ่มาตรฐานนะครับมันก็ใหญ่ๆหน่อย ขี้มากเดี๋ยวมันก็จะตกขอบกล้อง อ่ะเริ่มนับครับ ยักษ์เย็นนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อยครับ มาเตรียมลุ้นระทึกกันครับผม ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ใบแรก เนี่ยครับมันเป็นถ้วยสถานการณ์มันนิ่งๆนะครับ เหมือนนั่งนิ่งๆคิดอะไรอยู่ คิดจะทำอะไร เนี่ยน่าคิดไหมล่ะ <laughs> ข้าวดาบ ตามด้วยจัสติก5 เหรียญ Lover 5ดาบ King ถือดาบ ตายตกเฟรมเถิบขึ้นมาหน่อยครับ King ถือดาบ 8เหรียญ 10ไม้เท้า แล้วก็ Temperance นะครับ เป็นสภาวะ ดวงที่ สับสนตีกันมั่วมากครับ รู้สึกว่าชีวิต อื่นๆมึนๆมั่วๆไหมครับ คนที่เกิดวันจันทร์ครับ ดูไพ่มาตีกันเละเลยครับ เราก็จะหน้าด้านแปลของเราจนได้นะครับ ทุกอย่างเป็นไปได้ ถ้าเราไม่อาย <laughs> กฎนี้ใช้ได้เสมอครับ นะครับ สถานการณ์มันเป็นถ้วย แปลว่าไม่บวกไม่ลบ ตัวส่งผลมันเป็นดาบ มันเป็น10ดาบ มันมีผลแล้วล่ะ มันต้องลบหรือบวกแน่ๆแล้วอ่ะ ไพ่ใหญ่ก็จะมี Lover Justice แล้วก็ Temperance นะครับ มันถึงจังหวะวาลาเวระที่จะต้องเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่เคลื่อนไหว ปรับขึ้นปรับลงนะครับ ย้ายไปย้ายมา มันมีอะครับ Temperance เนี่ยคือต้องย้ายแน่ๆ ไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เติบโตขึ้นแน่ 8เหรียญนะครับ การเริ่มต้น มันบ่งบอกแล้ว เครียดอะดิ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะครับ มันอาจจะ เป็นอะไรที่คุณอึดอัด เป็นอะไรที่คุณที่ไม่ได้เตรียมพร้อมจะรับ มันมาจู่โจมกระทันหันนะครับ มันก็ธรรมดาแหละครับ ก็ต้องอึดอัด ก็ต้องหวั่นไหว เพราะว่า เป็นปกติของคนอยู่แล้วครับ มักจะกลัว มักจะไม่ชอบสิ่งที่ตัวเอง กำหนดไม่ได้ หรือสิ่งที่ตัวเอง ไม่เตรียมตัวเตรียมใจมาก่อน หรือสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจนะครับ มันจะต่อต้านก่อนนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เช่นกับ ทุกคนแหละครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่การปรับตัว มันมีได้ตลอดเวลาครับ ไม่ว่าท่านจะทำอะไร มันต้องปรับตัวเสมอนะครับ มาดูเรื่องการงานมันมี10ไม้เท้า 10ดาบนะครับ เต็มแม็ก งานทั้งหนักทั้งเหนื่อย งานมัน ตัวงานมันอาจจะหนักเหนื่อยอะหนักเหนื่อย แล้วก็มันเหมือนว่าเราต้องทุ่มแรงกายแรงใจนะครับ ลงไปเข้ามัน 10นี่ก็หอบอยู่คนเดียว 10นี่ก็ปักซะเต็มหลังคนเดียวอีกนะครับ ห่วงใยสุขภาพด้วยนะครับห่วงใยสุขภาพกันด้วยนะครับ10ไม้เท้า การงานนะครับ การงานก็หนักเหนื่อย ช่วงนี้หนักเหนื่อยนะครับ มันเป็นแค่จังหวะของชีวิตนะครับ มันมีเปลี่ยนได้นะครับ ไม่ต้องไปคิดมากนะครับ10ไม้เท้าถือว่ายังมีงานทำอยู่ ถึงจะหนักจะเหนื่อยนะครับ ถ้าคุณไม่ไปอินกับมันมากครับ คุณมองมันด้วยความเข้าใจครับ คุณไม่อินกับมันมาก คุณมองด้วยความเข้าใจ เข้าใจเมื่อเข้าใจแล้ว มันจะง่ายครับเมื่อคุณเข้าใจอะไรมันจะง่ายไม่ว่าคุณจะ ดูหนังฟังเพลงจะเล่นเกม จะจีบหนุ่มหรือหญิงอะไรถ้าคุณเข้าใจธรรมชาติของคนคนนั้นสิ่งนั้นน่ะคุณก็จะเข้าไปได้ง่ายนะครับเมื่อเขาเข้าใจง่ายเข้าใจธรรมชาติแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำอะไรได้หลายอย่างนะครับ นะครับสิ่งไม้เท้าการงานยังไม่ถือว่าย่ำแย่มากส่วนการเงินนะ5เหรียญมันไม่ควรลงทุนระวังโดนโกงเงินด้วย8เหรียญเนี่ยเหมือนจะเริ่มต้นใหม่อะไรสักอย่างหนึ่งในการทำงานเหมือนเก็บหอมรอมริบนะครับเพื่อที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่มีถึง8เหรียญน่ะ มันเป็นเงินที่ได้มาจาก ล้วนๆคือการทำมาหากินช่วยเหลือตัวเองทำธุรกิจขนาดเล็กขนาดย่อม ถ้าการเงินมันมาอย่างเงี้ยคุณทำอาชีพอิสระโดยเฉพาะค้าขายอ่ะ เงินดีแน่ๆนะครับแต่5เหรียญตอนนี้ยังไม่ควร ลงทุนอะไรเพิ่มหรือบางทีมันอาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินเสียทรัพย์นะ5เหรียญนะเพราะมันมีการเคลื่อนย้ายมีการเปลี่ยนแปลงที่ Temperance ใช่ไหมครับ แล้วมันก็มีความคาราคาซังอะไรบางอย่างแล้วก็มีการ หัก โดนยาแรงอะไรบางอย่างนะทำให้ชีวิต อึก เหมือนขึ้นเดินเนินสะดุดอึก อุ้ยมาแรงไปต้องเบาหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ประเด็นสำคัญนี่คือ5ดาบกับคิงถือดาบนั่นคือคนทิฏฐิคนที่ ตรงเกินไปนะครับตรงเกินไป ไม่ว่าจะเรื่องการใช้ชีวิตนะครับเรื่องกริยาวาจาคำพูดนะครับ เนี่ยโดยเฉพาะ5ดาบชอบเถียงคนเป็นใหญ่เถียงตลอดนะครับไพ่ในการกำหนดการเปลี่ยนแปลงชีวิตท่านมี2ใบคือ Justice กับ Temperance นะครับ Temperance เนี่ยเป็นจังหวะของดวงชะตาเคลื่อนที่แต่ Justice เนี่ยเป็นเรื่องของการตัดสินใจ มันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนคุณไปเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับคุณใช้ ดาบคืออารมณ์หรือว่าคุณจะใช้ตาชั่งคือเหตุผลนะครับ เรื่องการเงิน ก็ยังไม่ต้องลงทุนเพิ่มนะครับเงินที่มีก็ยังเก็บไว้อยู่ทำธุรกิจทำการงานทำอาชีพของอะไรคุณไปตามอย่างปกติแต่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงซึ่งผมดูว่ามันคงจะใหญ่ขึ้นเพิ่มมากขึ้นเยอะขึ้นเอาแบบมักง่ายเหมือนคุณขายของคุณก็เจอขึ้นค่าที่อะอะไรวะ กูขายยังไม่มันก็ขึ้นกูอันประมาณนั้นนะครับ5เหรียญน่ะเหมือน ไม่มีเหตุผลที่ต้องเสียแต่ต้องเสียนั่นแหละครับ ต่อมาเรื่องความรักนะครับก็ ไม่มีไพ่ถ้วย ที่โดดเด่นมีคิงถ้วยเนี่ยไพ่ตัวบุคคลไพ่พ่อไม้ก็ได้นะครับชายล้างทวมอ้วนใจดีเลเวอร์ไพ่รักซ้อนนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องไพ่รักซ้อนนี้ก็ได้นะครับที่มันถึงวาระที่จะต้องจบ จะต้องหักดิบ อะไรจะเกิดก็ต้องให้มันเกิด เพราะมันต้องเกิดอยู่แล้วถึงไม่อยากให้มันเกิดถูกไหมครับนี่แหละ นะครับความรักคาราคาซังเบื่อเบื่ออยากอยากนะครับโปรด คุยกันด้วยเหตุและผลนะครับ ถ้าจะทะเลาะกันจริงๆทะเลาะจริงๆนะครับ อย่าใช้คำหยาบด่ากันนะครับโดยเฉพาะที่เป็นคู่รักหรือไม่ต้องคู่รักก็เป็นผัวเมียนี่แหละ มันจะทำมาหากินไม่ขึ้นมันจะไม่เจริญนะครับตามหลักคำสอนนะครับตามหลักคำสอน ในบ้านผู้หญิงใหญ่ได้เต็มที่นะครับนอกบ้านให้เกียรติผู้ชายให้เขาใหญ่ให้เป็นผู้นำนะนี่คือ คำสอน ของศาสนาของศาสนาพุทธมานะครับแล้วก็เป็นวิถีการใช้ชีวิต ในรูปแบบครอบครัวที่จะประคองความรักให้มันยืนนานมันไม่มีหรอกครับที่จะไม่เจอปัญหาอะไรบ้างมันต้องเจออาจจะมากจะน้อยมันขึ้นอยู่แค่นั้นแหละครับ นะครับความรักก็ถือว่า ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรดี ไม่อยากพูดอะไรที่มันเป็นลบๆ แต่อย่าเพิ่งระแวงอะไรไปนะครับแต่ถ้ามันเจอปัญหาแล้วอะนะครับ ไพ่มันก็แนะนำให้คุณ จบแบบหักดิบใช้ยาแรงใส่มันไปเลยนะครับ ต่อมาเรื่องสุขภาพเนี่ย5 ดาบไอ้10 ดาบเนี่ยมีเกณฑ์ผ่าตัดมีเกณฑ์เสียเลือดนะครับมีเกณฑ์อุบัติเหตุนะครับหรือโรคภัยไข้เจ็บนะครับ มารุมสกรัมโดยที่ อะไรวะไม่มีเหตุผลนะ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับ Lover ติดโรคจากเพศสัมพันธ์อะไรเนี้ยประมาณนั้นนะครับ นอกนั้นก็เครียดตึงเครียดก็โรคเครียด เครียดเกินนะระวังไมเกรนขึ้นนะสมองระเบิดนะ นี่เหนื่อยอาจจะเจ็บเหนื่อยกล้ามเนื้อ ร่างกายที่ใช้ ทำมาหากินทำอะไรอยู่ทุกวี่ทุกวันมันเหนื่อยนะครับนั่นแหละเรื่องสุขภาพควรจะบริจาคเลือดนะครับควรจะบริจาคเลือด ควรจะ ช่วยเหลือผู้ป่วยอนาถาหรือคนที่เขาด้อยกว่าเรานะครับเป็นการผ่อนหนักให้เป็นเบาแต่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่ๆ ถึงคุณไม่กำหนด มันก็มีบางสิ่งบางอย่างกำหนดให้คุณต้องเปลี่ยนแน่ๆนะครับนี่คือ Temperance นี่คือไพ่ของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ วันที่ 4 มีนาถึงวันที่ 10 มีนาคม 2567 นะครับ บอกไว้เลยว่ามันเป็นภาพรวมภาพโดยภาพรวมนะครับ มันอาจจะตรงเรื่องความรักเรื่องการเงินหรือเรื่องอะไรต่างๆกับคนบางคนแต่มันอาจจะไม่ตรงกับใครเลยสักคนหนึ่งก็ได้คนที่มาดู ไม่เห็นมันจะตรงอะไรกับกูเลยประมาณเนี้ยโอ้ยตรงเป๊ะเลยค่ะหมอ มันมีครับมันเป็นเรื่องปกติก็ดูเป็นภาพรวมนะครับผมเปิดแล้วผมก็จัดการวิเคราะห์ให้ท่านดูสดๆนะครับไม่มีการเขียนบทเขียนอะไรมานะครับเพราะฉะนั้นมันถ้ามีการผิดพลาดมันมีการผิดพลาดมัน ไม่ตรงตามจุดประสงค์อะไรของท่านบางเรื่องนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยเพราะว่า มันเหมือนเราดูให้คน นั่งดูดวงให้คน20คนพร้อมกันน่ะ แต่ใช้ไพ่เนี่ยแล้ว20คนมันจะตีกันเนี่ยมันก็ตีกันมั่วชีวิตคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วถูกไหมครับ ก็พูดให้ท่านเข้าใจนะครับถ้ามันมีอะไรผิดพลาดที่มันไม่ดีนะครับก็ผมกราบขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นสิ่งดีก็ยกความดีให้กับครูบาอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชามานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะอุบัติเหตุโรคร้ายโรคแรงนะครับขอให้ท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับให้ท่านมีสติปัญญา ฉลาดว่องไวเรียนรู้อะไรได้ไวนะครับเท่าทันคนครับจะได้ไม่โดนเขาหลอกนะครับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ชี้นำให้ท่านเดินทางใช้ชีวิตอยู่ยังมีความสุข ราบรื่นนะครับผมก็ขอให้ท่าน นะครับ ไหว้ <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนี่ มันคือ ผลงานนะครับมันคือผลงานที่ผมจะประเมินตัวเอง ฝ่ายเดียว มันก็ไม่ดีมันก็ไม่ถูกนะครับท่านที่ชมอยู่นะครับจะเป็นผู้ประเมินนะครับด้วยการ จิ้มชอบให้มันหน่อยกดติดตามให้มันหน่อย กด กระดิ่งอะไรให้มันหน่อยนะครับกดให้มันไปเถอะ ดีคนเนี้ยชอบช่วยเหลือคนมันได้ช่วยเหลือชาวโลกได้เยอะๆ <laughs> มีอะไรผิดพลาดขออภัยนะครับขอให้มีความสุขกันทั่วหน้านะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับผม